กูเปิดให้ทั้งเมียฟังลูกกูฟังกูเปิดบทอะกูไม่สนใจอะขึ้นรถกูมากูเปิดให้อย่างเดียวแล้วกูเปิดแค่3เพลงนี้รันไปเรื่อย
คือเพราะมึงชอบแล้วมึงไม่สนใจแล้วมึงไม่สนใจแล้ว
เออกูชอบ ไม่สนใจ จากแรงลมจากฟ้าพัดจากลองลองไปนภา แล้วเขาก็ถ่ายมิวสิกวิดีโอที่ว่าเด็กมันฝึกมากว่าจะมาขึ้นเวทีได้ตอนเนี้ยให้เราดูนะ
อ่า
เชื่อไหมน้ำตากูจะไหล
คือมึงซึ้งมันเป็นเรื่องที่แบบว่า
คือแบบ แม่งมัน คือเด็กมันเหนื่อยอะรู้เลยว่าเขาก็ถ่ายให้ดูที่จริงอะเวลากูเข้าไปเงี้ยเขาห้ามทักตอบหรือทักกลับนะเขาห้ามคุยห้ามถ่ายรูปอะไรกับใครเลยเว้ยแต่เชื่อไหมกูบอกว่าสู้ๆนะสู้ๆนะบอกป้าป๋าตะโกนทำไมลูกกูแม่งงงป้าป๋าตะโกนทำไมนี่
อืม
BNK นะลูกป้าป๋าให้กำลังใจเขา
เออ ทีนี้กลับมาไทม์ไลน์ของมึงไทม์ไลน์ที่มึงพอรู้แล้วเริ่มติดตามจากเพจแล้วเสร็จปุ๊บยังไงต่อ
เออ เอาละก็มีเพลงออกมา3เพลงใช่ไหมซิงเกิลแรก
เออ
กูจำได้หมดเพลงแรก
เออ
ชื่อไอตากาต้า
เออ
ไอตากาต้าภาษาญี่ปุ่นก็ประมาณ อะไรวะ อยากให้รู้ว่าชอบภาษาไทยอยากให้รู้ว่าชอบ
เออ
แล้วเพลงที่2ก็โอเกียวเอะไดมอนด์ชอบก็เลยให้รู้ว่าชอบแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลงที่3เป็นเพลงช้าชื่อเครื่องบินกระดาษ
อืมอืมอืม
ถ้าเป็นเพลงญี่ปุ่นเรียกว่า365วันอะไรอะไรก็ไม่รู้แต่ก็เพราะทั้ง3เพลงมึงเชื่อไหมกูเปิดวนฟังทุกวันนะ แค่3เพลง
เดี๋ยวไอตอนที่มึงเปิดฟังเพลงเนี่ยเมียมึงเขารู้สึกยังไง
อืม อืม กูเปิดให้ทั้งเมียฟังลูกกูฟังกูเปิดบทอะกูไม่สนใจอะขึ้นรถกูมากูเปิดให้อย่างเดียวแล้วกูเปิดแค่3เพลงนี้รันไปเรื่อย
คือเพราะมึงชอบแล้วมึงไม่สนใจแล้วมึงไม่สนใจแล้ว
เออกูชอบ ไม่สนใจ
กูจะฟังว่างั้นเถอะ
เออใครขึ้นรถกูมากูเปิดแต่3เพลงนี้แหละกูเปิดวนไปเรื่อยอะ
อ่ะยังไงต่อพอฟังสามเพลง
คือตอนนั้นมันไม่มีทางท่าว่าจะดังเลยเว้ยมึงใช่ป่ะมันไม่มีทางมันยากอ่ะมันยากแต่คือกูก็ชอบกูก็เลยสนับสนุนด้วยไงกูก็ฟัง
อืม อืม อ่า
มีอะไรออกมากิจกรรมกูก็ไปตามไปดูเหมือนกันน่ะ
กิจกรรมแรกที่เขาออกมาเนี่ยมันเป็นกิจกรรมอะไรมึงจำได้ปะ
ไปเวทีเล็กๆตามห้างแบบห้างเหมือนวิลล่าอะไรธรรมดาเองอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ คือไปทำการแสดงไปทำการแสดงเพลงอะไรเงี้ยอ่า
ไม่ใช่ไปตามห้างตามอะไรนะ เออไปทางการแสดงกลุ่มเล็กๆแล้วก็จะแบบแฟนคลับที่ได้ตาม Facebook มาบ้างเนี่ยมึงเชื่อไหมมียืนดูกันอยู่เนี่ยไม่เกิน30คน40คนทั้งคนดูอ่ะ
คือยังเป็นกลุ่มน้อยๆอยู่ที่ติดตามอยู่
นี่ โอ้ย
เออเออเออมึงซึ่งมึงก็ไปดูปะมึงก็ไปดูปะ
เลยแล้ว ไม่กูไปดูแต่วันนั้นนะคนที่กูชอบไม่ได้ไป
อ๋อโอเคอ่า
แต่กูก็ไปดูแหละกูก็ไปดูก็เป็นกลุ่มที่เล็กอ่ะ
เออ โอเค โอเคแล้วไงต่อไทม์ไลน์มันเป็นยังไง
มันมาเปิดตัวที่งาน Thailand Game Show พอดี
อืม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 
งาน Thailand Game Show ก็จะมีเกี่ยวกับเกมอยู่แล้วใช่ไหมพอมีวงเนี่ยเป็นวงแรกอยู่แล้วก็ได้ขึ้นปุ้งได้เป็นเวทีเปิดตัวเลย
อืมอืม อืมอืม
วันนั้นก็ไปจัดที่พารากอนกูก็พาลูกไปเลยเมียกูก็ไปช้อปปิ้งไปกูก็พาลูก
อืม
ไปดูเลย ก็พาไปดูพาไปเล่นเกมเล่นอะไรด้วยดูมันสนุกอยู่แล้วไงมันมีการ์ตูนมีอะไรอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ชอบด้วยลูกกูก็อ่ะคือเขายังไม่ได้รู้อะไรแต่เขารู้ว่ามันสนุกอยู่แล้วมันเป็นเกมการ์ตูนอ่ะมันมีแต่ภาพสวยๆภาพอะไรใช่ไหม
เออ อืม อืม
ก็พาลูกกูไปเนี่ยแต่ที่จริงกูกลับไปดูวงเนี่ยแหละ
เออ
เชื่อไหมกูไปช้าไปนิดหน่อยอ่ะ เวทีอยู่ตรงนู้นเลยอ่ะ
เออ
ที่จริงกูอยากไปอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะแต่คนข้างหน้าเขาแม่งรอเป็นชั่วโมงอ่ะกว่าจะได้ไปอยู่ข้างหน้าเขาต้องยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะเริ่มดังแล้ววันเปิดตัวเนี่ยเริ่มมีคนเยอะแล้ว
เดี๋ยวนะ แสดงว่างานแสดงว่างานเนี้ยคนเริ่มเยอะแล้ว
ใช่ อ้าวก็มันเป็นงานเกมอยู่แล้วมันเป็นงานเกมอยู่แล้วถูกป่ะเพื่อน
อ๋อโอเค
มันเป็นงานเกมงานการ์ตูนอ้าวสายอย่างพวกกูก็ไปอยู่แล้วอ่ะมึงเข้าใจป่ะ
อ่าอ่าอ่าฉะนั้นคนมันเลยเยอะเป็นปกติ
เยอะเยอะแต่ตอนนั้นนะกูเพิ่งรู้แล้วว่าฐานแฟนคลับมันเริ่มขยายแล้ว
เออเออ อ่าอ่าอ่าโอเค
เพราะกูตอนแรกกูก็ตามแค่ Facebook เฟซอะไรเนี่ยแหละไม่ได้ไปดูอะไรเยอะมากที่กูเห็นก็เพิ่งเริ่มต้นแล้วจากนั้นกูไม่ได้ไปแล้วเพราะไม่ได้ว่างแต่พอไปงานนั้นคนเยอะมากกูก็จับลูกกูอะนั่งอยู่ข้างบนเลย
อ่า อ่า เออ
แล้วก็ดูเขาก็ร้องเพลงมีแค่เพลงสามเพลงนั่นแหละแต่มึงเชื่อไหมน้ำตากูจะไหลเลยตอนที่มันร้องเพลงช้า
ทำไมวะ
เพลงล้านเพลง365วัน
ซึ้งเหรอ
กับเครื่องบินกระดาษอะ เพลงมันเกี่ยวกับอะไรวะอาที่ทานเวลานี้ฉันลอยไป
ซึ้งเหรอ
ชีวิตลอยไปเป็นเหมือนเครื่องบินกระดาษ จากแรงลมจากฟ้าพัดลอยล่องลองไปนภา มันเป็นเพลงเหมือนแบบว่าเด็กมันอยากทำตามความฝันอ่ะมันอ่ะ
อ๋อโอเคกูเข้าใจฟีลลิ่งแล้ว
แล้วเขาก็ถ่ายมิวสิกวิดีโอที่ว่าเด็กมันฝึกมากว่าจะมาขึ้นเวทีได้ตอนเนี้ยให้เราดูนะ
อ่า
เชื่อไหมน้ำตากูจะไหลเลย
คือมึงซึ้งอ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบว่า
คือแบบ แม่งมัน คือเด็กมันเหนื่อยอะรู้เลยว่าเขาก็ถ่ายให้ดูเลยว่าฝึกมันเหนื่อยแล้วแต่ละคนมันไม่ได้เก่งไง
อ่า
มันไม่ใช่มาสายนี้โดยเฉพาะมันไม่ใช่เป็นแบบเด็กที่มันเก่งเต้นเลยร้องเลยมันไม่ใช่ไง
อ่าอ่า
เด็กพวกนี้คือเป็นเด็กที่แค่ชอบเกมกับการ์ตูนแล้วชอบแบบอย่างนี้คือ AKB48 เนี่ยต้องบอกก่อนเขาขายความไม่สมบูรณ์เว้ยเขาไม่ได้ขายคนที่แบบเก่งจ๋าๆเลยไม่ใช่เขาปั้นจากคนที่ว่าไม่เป็นอะไรเลยจนให้มาเป็นมือหนึ่งได้อย่างเงี้ยเขาพยายามจะปั้นให้เป็นอย่างนั้น
โอเคโอเค แต่แค่มีจุดเริ่มต้นตรงที่ความชอบเฉพาะกลุ่มก็คือชอบการ์ตูนญี่ปุ่น
ใช่ อืมอืม
แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งนะการ์ตูนเกมกับการ์ตูนเป็นพื้นฐานก่อน
เกมการ์ตูน ใช่มีแค่เกมกับการ์ตูนนี่แหละสองอย่างนี่แหละ
อืมอืมอืมหลังจากนั้นก็คือฝึกร้องเพลงขึ้นมาโอเค
ใช่ ใช่ไม่จำเป็นต้องร้องเก่งไม่จำเป็นต้องอะไรเลยคือแต่กูก็ต้องยอมรับนะคนที่เขาเอามาคือเขาพยายามเลือกคนที่แบบว่า character แบบชัดเจนจริงๆอยู่บนเวทีแล้วเป็นยังไงแล้วเข้าใจไหมว่าเป็นไอดอลเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเหมือนนักร้องทั่วไปนะมันเป็นเหมือนการเอาต้องเอาใจแฟนคลับต้องอะไรด้วยอ่ะ
อ๋อ
คือ
โอเค
ต้องพื้นฐานทุกคนอ่ะที่ไปสมัครอ่ะชอบ akb48 เกือบหมดเลยเว้ยรุ่นแรกนะเขาจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง
อ่าอืม อืมอืม
เพราะงั้นแฟนคลับก็จะสำคัญที่สุด
อืม
เวลาไปอยู่บนเวทีแล้วต้องทำยังไงเต้นยังไงให้มันสื่อพลังออกไปได้ว่ากูขอบคุณมึงนะที่ช่วย support อ่ะ
สนับสนุนอ่า
เออมันจะเป็นอย่างนั้นเว้ย
อ๋อ
ซึ่งมันแตกต่างจากนักร้องดนตรีทั่วไปอย่างยุคที่เราผ่านมาใช่ป่ะมึงก็เห็นอยู่ว่ามันอยู่เหนือแฟนคลับอ่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม
กูเป็นคนพิเศษแต่นี่มันไม่ใช่มันเหมือน มันมาอยู่เท่าเรา
ถ้ายิ่งได้ใจแฟนคลับคือคอนเซปต์ของเขาคือ
อืม อืม ใช่
อืม
มันถึงมีกฎไงห้ามมีแฟน
อ๋อโอเคโอเค
ห้ามมีแฟน แล้วก็ห้ามแดกเหล้าห้ามสูบบุหรี่คืออะไรที่ไม่ดีห้ามเพราะมึงเป็นไอดอลเนี่ยคือมึงเหมือนเป็นเหมือนมึงเข้าค่ายเลยก็ว่าได้อะ
อืมอืม
เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กเด็กๆด้วย คือตลาดมันจริงๆอ่ะคือพวกโอตะอย่างพวกกูเนี่ยแหละ
อืม เออเออ
แต่ว่าเป็นสายเกมอ่ะคือแต่กูไม่ได้เป็นถึงขั้นพวกมันอ่ะแต่ว่าพวกโอตะจริงๆอ่ะคือมันเป็นอย่างนี้จริงๆมันคือมันทุ่มเทให้ไอดอลมากเว้ยมึงเข้าใจป่ะ
เออ อ๋อกูเข้าใจละเออเออกูเข้าใจละ
เออแต่อย่างกูยังโอเคกูยังมีชีวิตของกูแต่ไอ้พวกคนเล่นเกมเนี้ยเอ้ยคนเล่นเกมหรืออ่านการ์ตูนส่วนมากมันไม่ได้มีชีวิตที่แบบว่าออกไปสังสรรค์หรือที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วไง
อืม เออมันก็จะอยู่กับ
มันเป็นประมาณแบบคนเก็บตัวอยู่โลกของตัวเราเอง
โลกโลกของเขาอ่ะอยู่กับไอดอลกับโลกของเขา
โลกของเขา ใช่ถ้างั้นกฎของ AKB ก็คือห้ามมีแฟน
อ่า
ห้ามแดกเหล้าห้ามสูบบุหรี่อายุยังไม่ถึงซึ่งมันก็เด็กๆอยู่แล้วอะ
อืม อืม
คือเขาเป็นไอดอลของทุกคนนะเด็กก็ชอบนะที่ญี่ปุ่นเด็กก็ชอบเยอะเหมือนกันนะไม่ใช่แค่ว่าแบบอย่างพวกโอตาอย่างพวกกูนะไม่ใช่
อืม อ่า
เด็กทั่วไปเขาก็ชอบเหมือนที่เมืองไทยอ่ะมึงเชื่อไหมเวลากูไปตามงานอ่ะกูเจอเด็กเยอะพอๆกับผู้ใหญ่เลยนะ
อ่าฮะ
50-50ไม่ใช่ผู้ใหญ่70เด็ก30นะไม่ใช่นะ
อ่า
บางคนอาจจะคิดว่าแม่งมีแต่พวกขืนไอ้เหี้ยชอบอย่างงู้นอย่างนี้แต่จริงๆมันไม่ใช่
อืมอืม
ไอ้สารคือเด็กเขาก็ชอบ
อ
เพราะอะไรเขาสอนดีอ่ะเขาไม่ได้ทำให้เด็กคนนึงแบบเขาสอนแต่สิ่งดีๆ
ืม อืมอืม
เขานำเสนอแต่สิ่งดีๆการเป็นไอดอลต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้มีความพยายามนะ
อืม อืม
ไม่ต้องเก่งก็ได้มีความพยายาม
โอเคเขามีคอนเซปต์ของเขาจะเป็นไอดอล
อืม อืม
แบบลักษณะเนี้ยต้องเป็นยังไงแล้วก็มันมีผลไปถึงการขยายฐานของแฟนคลับไปอีก
ถูกถูก ใช่ ใช่ใช่แต่เงินที่ได้จริงๆก็คือจากพวกกูเนี่ยแหละจากพวกแฟนคลับผู้ใหญ่เนี่ยแหละที่สนับสนุนแต่คือเขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กรุ่นรุ่นต่อไปซึ่งตอนนั้นลูกกูก็ชอบ
ช่วงอายุ เออ เออ เออ
เพราะเพลงมันเข้าถึงไงแล้วมันแบบชุดมันน่ารักอ่ะชุดมันสวยอ่ะ
เออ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 มันเป็นเด็กๆน่ารักน่ารัก
แล้วเพลงมันก็แบบ เพลง
ตอนเนี้ยเป็นเขาเป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วอันนี้กูไม่
ตอนนี้
ไม่ได้
มีแค่รุ่นหนึ่งกับรุ่นสองรุ่นที่สามยังไม่เปิดสักที
อืม
เพราะมันติดด้วยโควิดด้วยอะไรด้วย
รุ่นหนึ่งกับรุ่นสองอ่ะเขายังไงเขาเว้นระยะ
อ่า อ่า
เป็นระยะยังไงถึงเกิดอีกรุ่นหนึ่งขึ้นมาอะไรเงี้ย
ที่จริงก็ไวไปแต่รุ่นหนึ่งตอนที่ก่อตั้งมาประมาณได้ปีครึ่งมั้งแล้วถึงรุ่นสองถึงมา เพราะตอนนั้นมันถึงจุดพีคมันพอดีคือตอนรุ่นหนึ่งอ่ะจุดพีคก็คือคุกกี้เสียงทายถูกป่ะ
อืม เออ
คุกกี้เสียงทายคือเพลงซิงเกิลที่สองนะไอตอนแรกที่กูบอกสามเพลงแรกคือซิงเกิลแรกมีแค่สามเพลงคุกกี้เสียงทายเป็นเพลงเปิด
อืม โอเค
มี3เพลงเหมือนกัน แล้วมันเสือกดังที่เหี้ยเพราะอะไรเพลงเนี่ยมันก็ดังมาอยู่แล้วที่ญี่ปุ่นแต่ดังอยู่แล้วที่ประเทศอื่นที่คนเขาตามกันอยู่แล้วเพลงเนี้ยเขาบอกว่าเป็นเพลงเซ็งเลยคุกเกี้ยเสียงทาย
อ่า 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 อืม อืม
ใช่ไหมที่ร้องกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยอ่ะ
อืม อ่า
ท่าเต้นมันก็จำง่ายคนมันก็เต้นกันถูกป่ะ
อืม
แต่ทีเนี้ยคนที่เป็น center อ่ะที่กูบอกอ่ะ center คือคนที่เด่นที่สุดถูกป่ะ
อ่า
สำคัญที่สุด
อ่า
มาจากอะไรรู้ป่ะมาจากเด็กที่อยู่ under girl เลยเว้ยเป็นเด็กฝึกหัด
อ่า
ไม่ได้ติด16คนแรกด้วยซ้ำ
อ่า
16คนแรกของ BNK เขาเรียกว่าเซนบัสสึจะมีอยู่ 16คน
อ่า อืม
16คนนี้จะได้อยู่เพลงหลักแล้วจะเป็น
อืม
คนที่แบบว่าเหมือนแบบว่าดีที่สุดที่เขาเลือกมาแล้ว
อืม
แล้วจะมี Under Girl อีกอยู่ประมาณ10กว่าคนตอนนั้นมันมีอยู่30กว่าคนแต่โมบายเนี่ยที่เป็น
อืม
center ของคุกกี้อ่ะไต่เต้ามาจาก Under Girl ขึ้นมาได้เป็น
อืม
center
อืม
ทั้งที่ตอนนั้นยังไม่มีการโหวตไม่มีการอะไรนะเว้ย
อืม
ยังไม่มีการจับมือยังไม่มีอะไรเนี่ยพูดถึงบอกชมว่าผู้บริหารคัดเรื่องเนี่ยแม่งเก่งเลือกเด็กคนนี้ขึ้นมาปุ๊บเด็กคนนี้ก็อายุเท่าไหร่เอง16
อืม
17ขึ้นมาได้เป็น center มึงลองไปเปิดคลิปดูเดี๋ยวมึงจะเห็นเลยอยู่คนกลางคนแรกเลยชื่อโมบาย
อันนี้เป็นรุ่นที่สองป่ะ
ไม่ใช่รุ่นแรกยังรุ่นแรกอยู่ซิงเกิลที่2ก็จริงแต่ยังเป็นรุ่นแรกอยู่เพื่อน
อ๋อรุ่นแรก โอเคโอเค
รุ่นที่2มาจากมี3ซิงเกิลมั่งค่อยมีรุ่นที่2
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วโมบายมาจาก Under Girl คือมาจากคนที่ฝึกหัดเลยแล้วพุ่งขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้มาติด16คนแรกเลยแล้วถึงเป็น center ด้วยอ่ะ
อืม
มันถือว่าสุดยอดมาก แล้วเด็กมันก็ทำได้แล้วมันก็
performance ดีความสามารถมันดี
performance ดีทำดี
เออ
พร้อมกับเพลงดังด้วย
อ่า
มึงเชื่อไหมกูได้เจอเขาอะตอนที่กูไปดูกับลูกกูอะที่วันเปิดตัวที่พารากอนอะกูเจอกลุ่มเนี้ยแหละเป็นเด็กฝึกหัดเว้ยแล้วกูจำได้พี่นกเนี่ยแหละ
อ่า
BNK ลูก
อ่า
แต่ที่จริงมันเป็น Under Girl แต่กูเสือกจำได้ไงว่ามัน BNK กูบอกที่จริงอะเวลากูเข้าไปเงี้ยเขาห้ามทักตอบหรือทักกลับนะเขาห้ามคุยห้ามถ่ายรูปอะไรกับใครเลยเว้ยแต่เชื่อไหมกูบอกว่าสู้ๆนะสู้ๆนะบอกป้าป๋าตะโกนทำไมลูกกูไม่งงป้าป๋าตะโกนทำไมนี่
อ่า
BNK ลูกป้าป๋าให้กำลังใจเขา
อ่าอ่า
แต่เชื่อไหมเด็กมันก็กลัวไง เพราะเด็กมันก็แบบมันเพิ่งเด็กอายุเท่าไหร่16
อ่า
17แล้วแบบมีคนมาตะโกนแบบสู้ๆนะสู้ๆนะแต่นางก็พยักหน้าให้นะแล้วมันก็กลัวผิดกฎด้วยมันก็กลัวผิดกฎด้วยว่า
อ๋อมันตะโกนให้กำลังใจเขา
มันกลัวกูไม่รู้ว่าที่จริงอ่ะเขาห้ามปฏิสัมพันธ์กับแฟนคลับนอกเวลา
อืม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 
เฮ้ยว่าอันนี้ก็เป็นกฎแข็งเหมือนกันที่ห้ามเลย
อืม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 
สมมติกูเข้าไปคุยอย่างเงี้ยห้าม
อืม
คือคุยได้แต่ว่าห้ามถ่ายรูปห้ามอะไรนะ
อืมอืม
ซึ่งน้องมันก็กลัวไงมันเด็กมันก็กลัวกูจะแบบเข้าไปแล้วแบบเซลฟี่อะไรเงี้ยมันไม่ได้ไง
อ่าอ่า
กูรู้กฎกูไปแค่ตะโกนไปสู้ๆนะสู้ๆนะ
มันห้ามใจไม่ไหวว่างั้นเถอะ
กูรู้ เออ
กิจกรรมจับมือ8วิเนี่ย มัน
อืม
เริ่มขึ้นตอนไหนไทม์ไลน์ช่วงไหน
น่าจะหลังจากคุกกี้เนี่ยก็มีงานจับมือครั้งแรกแล้วแต่กูไม่ได้ไป
อืม
แต่ว่าการที่จะไปจับมือได้เนี่ยคือมึงต้องซื้อซีดีหรือซื้อใบจับมือเนี่ยใบละ100 200ก็ต้องไปจองว่ามึงอยากจับกับใครจับกับคนนี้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 
อ๋อจองก่อนต้องจองก่อนด้วยว่าจะจับกับใครด้วย
ต้องจองดิ ต้องจองด้วยจะไปจับกับใครซึ่งบัตรมันก็มีจำกัดไงสำหรับบางคนที่ดังถ้างั้นถ้ามันหมดแล้วเนี่ยมึง
อ๋อ โอเค
คนที่อยากไปจับจริงๆก็ต้องไปซื้อจากคนที่มันมี มันก็เลยมีเป็นตลาดขึ้นมา
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ซื้อใครอยากจับกับมิวสิคใครอยากกับเฮอปางมาซื้อกับกู
อ่า
เอาไป300 400ก็ว่าไปตามความดังของคน ซึ่งเด็กมันมี30กว่าคนอ่ะเห็นไหมมันเป็นการแข่งขันกันซึ่งในวงมันต้องแข่งกันอย่างเงี้ย
อ่าอ่า กูเริ่มเห็นอะไรอย่างหนึ่งว่า
เห็นไหม ต้องเห็นชัดๆเลย
กูเริ่มเห็นความ
แล้วมันจะเห็นกันชัดๆวันจับมือเนี่ยแหละมึงเห็นป่ะ
เออกูเริ่มเห็นความเครียดของศิลปินแล้วนะตอนเนี้ย
แล้ว เออแล้วยอดคิดอ่ะก็อยู่ที่งานจับมือเนี่ยแหละครั้งแรกเนี่ย
เออ
ถ้าใครได้จับมือเยอะๆก็มีสิทธิ์ที่เจ้าของอ่ะจะเอาคนนั้นติดมา16คนแรกถูกไหม
อืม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 
ถูกไหม คนที่ยังไม่มีฐานลูกค้ามึงก็เป็นเด็กฝึกหัดต่อไปเฮียถูกป่ะ
เออแม่งเกิดการแข่งขันข้างในด้วย
นี่ไงมันต้องแข่งขันกันถูก
โหเด็กก็เครียด
อืม
ตายห่าเลยดีอย่างเงี้ยยิ่งเด็กที่อายุน้อยๆอยู่ด้วย 15 16
อืม เครียดไหมเด็กอายุเท่าไหร่เองอ่ะเด็กอายุเท่าไหร่อ่ะถูกป่ะ
16 อายุน้อยสุดคือเท่าไหร่16ป่ะ
ถูกป่ะ มีตอนรุ่นแรกอะมีรู้สึกคนนึงชื่อชัดจังแต่กูจำไม่ได้อายุเท่าไหร่น่าจะ13มั้ง
13เนี่ยนะ
เด็กสุดเลย13หรือ14เนี่ยแหละ
อ่าอ่าอ่า
แต่เด็กสุดแล้วซึ่งก็ดังเหมือนกันได้ติด16คนเพราะว่ามันเด็กสุดไง
น้อง โห เครียดแล้วน้องๆเขาจะ
แต่คนก็ชอบเยอะแต่มันเขาก็น่ารัก
น้องๆเขาจะจัดการอารมณ์เขายังไงนะเขาต้องเก่งมากๆเลยนะ
สุดยอดสุดยอดตอนเข้าค่ายหรือเก็บตัวเนี่ยต้องอยู่ห่างจากพ่อแม่ด้วยนะเขาต้องอยู่หอนะ
เออเหมือนหอแบบ
ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะอยู่หอเลยเขาจะเปิดหอให้อยู่เลย
โอเค
ซึ่งทุกวันเนี่ยแฟนคลับก็ยังไม่รู้เลยหออยู่ที่ไหนแต่บางคนรู้แต่ก็ไม่ได้เปิดเผยเพราะกลัวคนไปตามโรคจิตไปตามใช่ไหม
ก็ปิด
แต่อย่างกูเนี่ยกูยังไม่รู้เลยอยู่แถวไหนเพราะกูไม่ได้แบบกูไม่ได้เป็นสายนะ
ก็ปิดเป็นความลับไว้
กูไม่ได้เป็นสายแบบตามอย่างนั้นอยู่แล้วไง
อ่าอ่า